ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เป็นปรัชญาที่มีประโยชน์ต่อประเทศไทยและนานาประเทศ โดยแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง คือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนใช้ความรู้ความรอบคอบ และคุณธรรมประกอบการวางแผน การตัดสินใจ และการกระทำ เราสามารถนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมได้ ยกตัวอย่าง การใช้ทรัพยากรน้ำ ถ้ามีการวางแผนการจัดการใช้น้ำที่ดี คือใช้อย่างพอประมาณ ใช้อย่างมีเหตุผล และมีการเตรียมความพร้อมสำหรับภาวะการขาดแคลนทรัพยากรน้ำ ซึ่งการวางแผนควรอยู่บนพื้นฐานของความรู้ ความรอบคอบ ระมัดระวัง ประกอบกับคุณธรรม จะก่อให้เกิดการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรน้ำได้อย่างเต็มที่ เท่าเทียม และเกิดการแบ่งปัน การจัดการที่อาศัยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะนำไปสู่การเกิดความสมดุลในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ถือได้ว่าเป็นแนวทางการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และดูแลสิ่งแวดล้อมที่ได้ประโยชน์ครอบคลุมทุกด้าน